คำเตือน เรื่องที่โมจินำมาเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปนี้ อาจมีเนื้อหาที่อาจกระตุ้นให้ผู้อ่านนึกถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็น PTSD โดยทุกคนสามารถดูประเภทของเนื้อหาที่เกี่ยวข้องได้ที่ description ใต้คลิปเลยนะครับ และทุกคนก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โมจิกันด้วยนะครับ ในตอนที่ผมเพิ่งอายุครบ 20 ปีได้ไม่กี่วัน ผมก็ได้รับจดหมายฉบับหนึ่งที่ทำให้ผมต้องประหลาดใจ เพราะมันเป็นการ์ดสุขสันต์วันเกิดของผมจากเพื่อนเก่าที่ชื่อว่าเมย์ การ์ดใบนั้นถูกแนบมาพร้อมกับการ์ดเชิญงานแต่งของเธอที่จะจัดขึ้นในอาทิตย์หน้า เราทั้งคู่ไม่ได้เจอกันอีกเลย ตั้งแต่ตอนที่เราเรียนอยู่ชั้นประถม เพราะพ่อของเมย์ได้งานใหม่ในที่ที่ไกลมากๆซึ่งนั่นก็ทำให้เขาพาทั้งครอบครัวย้ายไปอยู่ที่นั่นด้วยกันหมดทั้งบ้านเลย ถ้าเป็นสมัยนี้มันก็คงจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรสักเท่าไหร่หรอก แต่ในสมัยนั้นน่ะ การย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นเนี่ย มันอาจจะแปลได้ว่าเราอาจจะไม่มีวันได้เจอพวกเขาอีกเลยตลอดชีวิตก็ได้ และการที่ผมได้รับจดหมายจากเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานเป็น10 ปี ผู้ที่ย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แบบนั้นเนี่ย มันก็ทำให้ผมในวัย 20 ที่เพิ่งได้รับอิสระจากพ่อแม่มาไม่นานนัก รู้สึกราวกับว่าได้รับสารจากสวรรค์เลยล่ะ และแน่นอนว่านั่นก็ทำให้ผมตอบรับคำเชิญของเธอแบบไม่ใช้เซลล์สมองคิดเลยแม้แต่เซลล์เดียวอีกต่างหาก หลังจากที่ผมตอบกลับจดหมายของเธอ ผมก็รีบเก็บของเพื่อที่จะเตรียมตัวออกเดินทางไปเข้าร่วมงานแต่งงานของเมย์ในทันที ถึงจะตั้งใจอย่างนั้น แต่นอกจากที่อยู่ที่ถูกเขียนมาบนหน้าซองจดหมายแล้ว ผมก็ไม่รู้เลยว่าเมย์กับครอบครัวย้ายไปอยู่ที่ไหนกันแน่ ก่อนที่ผมจะต้องช็อกเมื่อได้รู้ความจริงว่าไม่ใช่แค่พวกเขาย้ายไปอยู่ไกลโคตรๆเท่านั้น แต่บ้านของพวกเขายังอยู่บนเกาะทางฝั่งตะวันตกที่มีชื่อว่าปีนังอีกต่างหาก สำหรับคนที่ทั้งชีวิตแทบไม่เคยเดินทางไปไหนเลยแบบผมแล้ว การเดินทางไปไกลขนาดนั้น มันก็ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังเดินทางไปต่างประเทศเลยล่ะ ผมยอมรับเลยว่าผมรู้สึกตื่นเต้นจนใจสั่นไม่หยุดตั้งแต่ตอนที่ผมเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเลยด้วย และมันก็บังเอิญมากๆที่พี่ชายของผมจะต้องเดินทางเข้าเมืองในวันที่ผมวางแผนจะไปขึ้นรถพอดี นั่นทำให้เขาอาสาพาผมไปลงที่ภูทรูจายา ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีขนส่ง ที่ซึ่งผมจะต้องไปขึ้นรถจากตรงนั้นขึ้นไปทางเหนือ ก่อนที่จะต้องไปขึ้นเรือข้ามฟากเพื่อข้ามไปยังเกาะนั้นต่ออีกทอดหนึ่ง พี่ชายของผมวันนั้นดูใจดีกว่าปกติมากๆจนผมแอบคิดว่าเขากินยาผิดขวดหรือเปล่าเมื่อเช้านี้ แต่สุดท้ายเมื่อเราขับรถออกไปได้สักพักเขาก็ชี้ให้ผมดูสัญญาณเตือนบนหน้าปัดที่เป็นรูปตู้เติมน้ำมันซึ่งผมก็ทำได้แค่ถอนหายใจแบบหน่ายๆในตอนที่ควักเงินเตรียมพร้อมที่จะจ่ายค่าเชื้อเพลิงให้กับเขา เราไปถึงที่สถานีขนส่งก่อนพระอาทิตย์ตกดินเพียงเล็กน้อย พี่ชายของผมทิ้งผมกับสัมภาระทั้งหมดไว้ที่หน้าสถานี ก่อนที่จะขับรถโตโยต้าของเขาออกไปอย่างรวดเร็วเพียงเพื่อที่จะไปติดอยู่บนถนนข้างหน้าสถานีเพราะมันเป็นเวลาเลิกงานพอดี ซึ่งผมเองก็แอบสะใจอยู่เล็กๆแบบอดไม่ได้ ผมต้องบอกก่อนว่าในสมัยนั้นมันไม่มีระบบให้เราจองที่นั่งก่อนเดินทางผ่านทางหน้าเว็บหรือการโทรมาจองตั๋วอะไรแบบนั้นหรอกนะ เพราะงั้นผมจึงทำได้แค่ภาวนาขอให้มีใครสักคนยอมขายตั๋วรถรอบนั้นให้กับผม ถ้าเกิดว่ามันเต็มแล้วนะ แต่โชคร้ายที่ไม่ใช่แค่ตั๋วมันถูกขายหมดแล้วเท่านั้น มันดันกลายเป็นว่าแม้แต่บูธขายตั๋วเองก็ปิดแล้วด้วยเหมือนกัน นั่นทำให้ตอนนี้บริเวณใกล้ๆกับบูธขายตั๋วเหลือแต่พวกอูลัดที่ในภาษาของผมมันแปลว่าพวกหนอน หรือในภาษาพวกคุณก็คงจะเรียกคนพวกนี้ว่าพวกขายตั๋วผีนั่นแหละ ซึ่งมันก็เหลือแต่หนอนพวกนี้ที่กำลังขายสิ่งที่ผมต้องการ และถึงผมจะรู้อยู่เต็มอกว่าคนพวกนี้ไม่ใช่คนใจดีหรือมีจรรยาบรรณอะไรก็ตาม แต่ผมก็เหนื่อยและก็ไม่ได้มีตัวเลือกเหลือมากนัก นั่นทำให้ผมยอมจ่ายเงินซื้อตั๋วขึ้นรถที่ราคาแพงกว่าปกติถึง3เท่าครึ่งไปยังเกาะปีนังซึ่งจะมาเทียบที่สถานีนี้ตอน 20:15 ที่ประตู 10 ยังดีที่มันดูเหมือนโชคจะยังเข้าข้างผมบ้างพอรถคันนั้นมันมาจอดในที่ที่มันควรจะอยู่ตอนเวลา 20:15 น.เป๊ะไม่ขาดไม่เกินไปเลยแม้แต่นาทีเดียวถึงแม้รถบัสคันนั้นจะไม่มีลวดลายหรือสัญลักษณ์อะไรที่บ่งบอกว่ามันเป็นรถคันที่ผมกำลังรออยู่เลยก็ตาม ในตอนนั้นผมได้แต่นึกสงสัยอยู่ในใจว่ามันต้องเป็นบริษัทที่ห่วยขนาดไหนถึงได้ไม่ทำอะไรให้คนใช้บริการรู้เลยว่าพวกเขาขึ้นรถถูกคันหรือเปล่า แต่ผมก็สะบัดความสงสัยนั่นทิ้งไปแล้วขึ้นไปนั่งอยู่บนรถในที่สุด หลังจากที่ผมขึ้นไปนั่งอยู่บนรถได้ประมาณ 10-15 นาที รถทั้งคันก็เต็มไปด้วยกลุ่มคนที่ถูกเรียกว่า Blue Collar Workers หรือพวกคนที่ทำงานใช้แรงงานนั่นแหละที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านหลังจากวันอันแสนยาวนานนี่ ก่อนที่คุณลุงวัยกลางคนที่มีหนวดงามๆประดับอยู่บนหน้าจะเดินขึ้นรถมาแล้วไปนั่งอยู่หลังพวงมาลัย เขาคว้าบุหรี่ขึ้นมาจุด ดูดเข้าปอดฟอดใหญ่ แล้วพ่นควันสีเทาออกมา พร้อมๆกับโยนก้นบุหรี่ทิ้งไปข้างนอกหน้าต่าง ก่อนที่จะเหลือบมองผู้โดยสารที่อยู่บนรถ ผ่านทางกระจกมองหลัง แล้วตะโกนขึ้นถามทุกคนว่า จะมีใครไปไกลกว่าอีโพไหม เขาเว้นช่วงเพื่อไอเล็กน้อยแล้วพูดต่อ ถ้ามีก็บอกด้วยว่าจะไปลงไหน นั่นทำให้ผมยกมือขึ้นอย่างไม่ค่อยกล้า ก่อนที่จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับผม และผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างหลังสุดอีก2คนที่ยกมือขึ้นมา ผู้โดยสาร2คนนั้นบอกว่าพวกเขาจะไปลงที่ไทปิง ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ถัดไปจากอีโพ ส่วนผู้หญิงคนนั้นจะไปลงที่บัตเตอร์เวิร์ธ ที่ซึ่งผมจะต้องไปต่อเรือจากตรงนั้น และนั่นทำให้คนขับเรียกเก็บเงินจากเราเพิ่มอย่างน่าไม่อายอีกคนละ5เหรียญ โดยอ้างว่ามันเป็นค่าธรรมเนียมเดินทางไกล หลังจากเถียงกันอย่างดุเดือดอยู่สักพัก ผู้โดยสารที่จะไปไทปิง2คนนั้น ก็แบกกระเป๋าของพวกเขาเดินลงจากรถไปอย่างอารมณ์เสีย ส่วนผมที่เหนื่อยเกินกว่าจะไปเปลี่ยนรถแล้วกับผู้หญิงคนนั้น ก็ยอมควักเงินจ่ายเพิ่มกันอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก หลังจากเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยเป็นใจทั้งหมดนั่นจบลง ในที่สุดรถคันนี้ก็ได้เดินทางออกจากพลูทูใจยาสักที รถของเราวิ่งมาถึงที่เมืองอิโพตอนเวลาประมาณ 4 ทุ่มนิดๆ โดยมันไปจอดอยู่ตรงถนนฝั่งตรงข้ามที่ห่างจากสถานีขนส่งของอิโพพอสมควร เพราะรถคันนี้มันทั้งไม่ได้ถูกจดทะเบียนอย่างถูกต้อง และสภาพของรถที่ไฟหน้าเสียไปดวงหนึ่งก็ไม่น่าจะผ่านการตรวจสอบมาแน่ๆ ทุกคนบนรถยกเว้นผมกับผู้หญิงคนนั้นพร้อมใจกันลงที่ป้ายนี้กันหมด นั่นทำให้รถทั้งคันตอนนี้เงียบสนิท และมันก็เป็นโอกาสให้ผมงีบหลับได้ในที่สุด ผมไม่แน่ใจว่าเวลาได้ผ่านไปนานแค่ไหนในตอนที่ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่มันก็นานพอที่จะทำให้ผมรู้สึกปวดตั้งแต่ต้นคอลามไปจนถึงหลังช่วงล่างของผม เพราะการนั่งพิงกับพนักในท่าที่ผิดนานจนเกินไป ถ้าเกิดว่าพวกคุณไม่อยากปวดหลังหรือคอแบบผมแล้วก็ คุณควรที่จะลองดูเก้าอี้ Ergonomist ของยี่ห้อ นะ ทำไมผมถึงไม่ยอมบอกยี่ห้อนะหรอ เพราะเจ้าแพนด้าแดงมันบอกว่าเรายังไม่มีสปอนเซอร์ยังไงล่ะ กลับเข้าเรื่องกันต่อ ซ้ำร้ายที่นอกจากคอที่ปวดแล้ว ท้องของผมเองก็เริ่มส่งเสียงประท้วงเพราะความหิวขึ้นมาอีกต่างหาก ผมมองออกไปยังข้างนอกหน้าต่าง ก่อนที่จะเห็นเพียงแค่ความมืดและเงาจางๆของต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ เพราะความที่มันไร้แสงจากพระจันทร์เนื่องจากคืนนี้เป็นคืนเดือนมืด ผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของผมนั้นดูเหมือนจะผล็อยหลับไปไม่ต่างจากผมนัก นั่นทำให้ผมตัดสินใจเดินไปถามคนขับว่าเราจะไปถึงไทปิงกันตอนไหน พร้อมกับความคิดที่ว่ามันจะมีร้านขายของกินร้านไหนเปิดบ้างหรือเปล่าในเวลากลางดึกแบบนี้ แต่คำตอบที่ผมได้รับกลับมาก็ทำให้ผมต้องผิดหวัง โอ้ยเราออกจากเมืองนั้นมาสักพักแล้ว เขาตอบด้วยน้ำเสียงห้วนๆ นี่ก็น่าจะใกล้เข้าเขตชานเมืองของปีนังเร็วๆนี้แล้วล่ะ ผมบอกขอบคุณเขาก่อนที่จะกลับไปนั่งที่เดิม แต่หลังจากที่นั่งต่อไปอีกสักพัก ผมกลับรู้สึกว่าบรรยากาศข้างนอกนั้นมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยสักนิด และผมก็เริ่มรู้สึกหิวแบบจริงจังแล้วด้วย มันพานทำให้ผมนึกเสียใจที่ไม่ยอมซื้อขนมหรืออะไรติดมือมาเลยก่อนขึ้นรถ แต่ก็นะ ผมคงจะทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ เมื่อมาคิดได้เอาตอนนี้ สิ่งเดียวที่ผมพอจะทำได้ในตอนนี้ก็คือ เดินไปถามคนขับรถอีกครั้ง เออน่า เดี๋ยวเราก็เข้าเขตปีนังแล้ว เขาตอบผมแบบเบาๆ ราวกับไม่ค่อยแน่ใจในคำตอบของตัวเองนัก ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมรู้สึกแปลกๆพอสมควร แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะกลับไปนั่งที่เดิม แล้วพยายามบรรเทาความหิวด้วยน้ำที่เหลืออยู่ในขวดไม่มากนัก แต่เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น ท้องของผมมันก็ส่งเสียงร้องประท้วงขึ้นมาดังลั่น ทั้งๆที่ผมเอาน้ำที่เหลือทั้งหมดให้มันไปแล้วแท้ๆ ข้างนอกหน้าต่างนั่นยังคงไม่มีสัญญาณใดๆของความเจริญทั้งสิ้น นั่นยิ่งทำให้ผมรู้สึกอยากที่จะถามคนขับตรงๆว่าเขาแน่ใจว่าเขามาถูกทางใช่ไหม แต่ทันใดนั้นเองอยู่ดีๆผมก็รู้สึกว่าร่างกายของผมมันหนักขึ้นมาแบบดื้อๆจนมันเหมือนกับมีพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นมากดผมให้นั่งลงอยู่กับที่ ผมไม่สามารถขยับได้แม้แต่ปลายเท้า ไม่ว่าผมจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม ความรู้สึกวิตกที่เกิดขึ้นทำให้ท้องไส้ของผมปั่นป่วนมากกว่าเดิม ก่อนที่แสงไฟสีเหลืองจากที่ไหนสักที่ไกลๆจะดึงความสนใจของผมจากอาการที่กำลังเกิดขึ้นนี่ แสงไฟนั่นทำให้เห็นเงาของร้านอะไรสักอย่างที่ตั้งอยู่ตรงข้างทางข้างหน้า ก่อนที่ผมจะเห็นป้ายที่เต็มไปด้วยสีสันและแสงไฟนีออนที่ถูกแขวนไว้อยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่ง ข้างใต้หลังคาผ้าใบที่ถูกขึงอยู่ระหว่างต้นไม้ใหญ่สองต้นนั้น มีเงาของโต๊ะอาหารที่เต็มไปด้วยผู้คนที่กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ที่ร้านนั่น ป้ายขนาดใหญ่อีกป้ายเป็นข้อความโฆษณาขนาดใหญ่ที่ถูกแขวนด้วยตะขอห้อยลงมาจากหลังคาผ้าใบของร้าน ข้อความนั้นเขียนบอกถึงซาเต๊ะรสเด็ดและเครื่องดื่มเย็นๆสีเหลืองฟองฟอดที่พร้อมให้บริการสำหรับลูกค้าทุกคน ยิ่งไปกว่านั้นกลิ่นหอมๆที่ชวนให้น้ำลายสอของเนื้อย่างที่ลอยออกมาจากร้านนั้นก็ดันลอยเข้าทางหน้าต่างรถมาเตะจมูกผมอีกต่างหาก ถึงแม้จะรู้สึกแปลกที่อยู่ดีๆจะมีร้านอาหารมาเปิดอยู่บนถนนที่ดูจะห่างไกลจากผู้คนแถมเปลี่ยวขนาดนี้ก็เถอะ แต่ผมก็รู้สึกโล่งใจที่ในที่สุดผมก็เจอที่ที่จะสามารถทำให้ท้องของผมรู้สึกโมโหน้อยลงได้สักที และมันก็ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่คิดแบบนั้น เพราะคนขับเองก็ดูจะคิดไม่ต่างจากผมนัก ในตอนที่เขากดเปิดไฟฉุกเฉิน แล้วค่อยๆชะลอรถจอดที่ไหล่ทาง ผมที่กำลังจินตนาการถึงรสชาติของซาเต้ร้อนๆอยู่อย่างเพ้อฝันนั้นกลับต้องสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจเมื่ออยู่ดีๆผู้หญิงที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของผมก็ตะโกนใส่คนขับรถเสียงดังลั่น คุณจะทำบ้าอะไรน่ะอย่าหยุดรถตอนนี้นะ เราจะพักกันแป๊บหนึ่ง คนขับตอบเธอแบบไม่ใส่ใจนักก่อนที่จะดึงเบรกมือขึ้น คุณต้องฟังฉันนะนี่มันไม่ใช่ที่ที่คุณจะหยุดรถตอนนี้ เธอพูดด้วยน้ำเสียงกึ่งขอร้อง สายตาของเธอมองข้างทางไปมาสลับกับหน้าของคนขับรถด้วยความวิตก นั่นทำให้คนขับรถแสดงสีหน้าไม่พอใจออกมา แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงพูดห้ามเขาต่อ นั่นไม่ใช่ร้านอาหารแบบที่คุณคิดหรอกเราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่คำพูดของเธอดูเหมือนจะไม่ได้เข้าไปในหูหนวกๆของคนขับรถเลยสักนิด เขากรอกตามองบนก่อนที่จะกระโดดลงจากรถแล้วพุ่งตรงไปยังร้านที่ว่านั่นทันที ซึ่งมันก็ดูเหมือนจะมีพนักงานออกมาต้อนรับเขาด้วยความยินดีและเป็นมิตรอีกต่างหาก จนถึงตอนนี้ผมก็เก็บของเสร็จและพร้อมที่จะลงไปข้างล่างเพื่อหาอะไรมากินรองท้องตามคนขับแล้ว และผมก็คงจะได้ลงไปแล้วจริงๆถ้าเกิดว่าไม่มีแขนทั้งสองข้างของผู้หญิงคนนั้นที่เข้ามาคว้าตัวผมเอาไว้ซะก่อน อย่าไปนะเธอขอร้องผม เธอจะต้องตายแน่ๆถ้าเกิดว่าเธอลงไปที่นั่นน่ะ น้ำเสียงของเธอที่มันฟังดูเหมือนแทบจะเสียสติกลับทำให้ผมมีสติขึ้นมาอีกครั้ง มันฟังดูเหมือนว่าเธอจะจริงจังเอามากๆมากซะจนมันทำให้ผมหายหิวไปเลยล่ะ ผมตัดสินใจลากตัวเองให้กลับไปนั่งที่เดิม ก่อนที่จะเห็นว่าเธอกำลังนั่งก้มหน้าร้องไห้โดยเอามือทั้งสองข้างมาปิดที่หน้าเอาไว้ และนั่นทำให้ผมอดไม่ได้ที่จะถามเธอ ที่นั่นมันทำไมหรอครับ เธอลองมองมันให้ดีๆสิ เธอชี้นิ้วที่ตอนนี้สั่นอย่างเห็นได้ชัดไปยังร้านนั้น มันมีคนนั่งอยู่ข้างในร้านตั้งเยอะแต่เธอเห็นรถสักคันจอดอยู่หน้าร้านหรือว่าข้างทางแบบเราไหมล่ะ คำถามของเธอทำให้ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง ผมหันหน้ากลับไปมองที่ร้านนั้นตามที่เธอชี้ก่อนที่จะเห็นว่า เธอพูดถูก มันไม่มีรถจอดอยู่เลยสักคันจะยกเว้นก็แต่รถบัสของเราเท่านั้น แล้วทันใดนั้นเองมันก็เหมือนกับว่าภาพที่อยู่ตรงหน้าของผมนั้นมันได้ถูกปัดเอาฟิลเตอร์ออกไปแบบต่อหน้าต่อตาของผมเมื่อผมรู้ทันมันในที่สุด ลูกค้าที่นั่งอยู่ในร้านตอนนี้ทุกคนเปลี่ยนจากคนธรรมดากลายเป็นเพียงร่างเงาสีดำๆบางส่วนได้กลายเป็นลูกไฟสีแปลกๆที่ลอยค้างอยู่กลางอากาศ บทสนทนาของพวกเขากลับกลายเป็นเสียงแปลกๆที่ทุ้มต่ำ มันเป็นภาษาที่ผมไม่เคยได้ยินมาเลยตลอดชีวิตของผมจนมาถึงทุกวันนี้ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมมั่นใจว่า นั่นไม่ใช่ภาษาที่มนุษย์จะใช้สื่อสารกันแน่ๆ แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ พนักงานที่ออกมาต้อนรับคนขับในตอนแรกนั้น ตอนนี้กลับกลายเป็นร่างที่ดูเหมือนจะถูกประกอบด้วยส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์และบางส่วนที่ดูเหมือนกับจะเป็นอวัยวะของปีศาจ และที่สำคัญก็คือ ดวงตาของมันที่กำลังจ้องมาที่ผมแบบไม่ละสายตา และเมื่อสายตาของเราสบกัน มันก็ได้ส่งรอยยิ้มที่น่ากลัวที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตให้กับผม นั่นทำให้ผมหลุดแหกปากร้องออกมาอย่างเสียสติ พร้อมๆกับก้มลงไปนั่งกอดเข่าอยู่บนพื้น พยายามไม่ให้ส่วนไหนของร่างกายโผล่ขึ้นมาพ้นหน้าต่าง ก่อนที่จะถามออกมาด้วยเสียงสั่นๆ นั่นมันบ้าอะไรนะ นั่นน่าจะเป็นพวกจิน เธอกระซิบบอกกับผม แล้วพวกมันก็กำลังโกรธ เพราะฉันทำให้เวทมนต์ของมันเสื่อมผลลงกับเธอ ฉันคิดว่าต่อไปพวกมันคงจะพยายามใช้วิธีอื่น แบบการสะกดจิตเธอให้ลงไปหาพวกมันแทน ปิดหูของเธอเอาไว้ แล้วอย่าไปมองพวกมันนะ ผมที่กลัวจนทำอะไรไม่ถูกแล้วในตอนนั้น ทำตามสิ่งที่เธอบอกอย่างว่าง่าย โดยไม่แย้งอะไรเลยสักนิด คุณรู้ได้ยังไงว่า ฉันเคยเดินทางไปกลับ ระหว่างไทปิงกับบัตเตอร์เวิร์ธมาหลายรอบแล้ว และฉันก็จำได้ว่า ฉันไม่เคยเห็นร้านซาเต้แบบนั้นที่ข้างถนนเส้นนี้เลยสักครั้ง เธอตอบ เสียงของเธอยังคงสั่นอยู่เล็กน้อย เอาจริงๆ ดินแถวนี้มันเป็นดินลูกรัง ฝุ่นมันเยอะจะตาย มันไม่มีทางที่จะมีใครมาเปิดร้านอาหารแบบนั้นแถวนี้หรอก ทันใดนั้นเองก็มีเสียงของอะไรสักอย่างกระแทกเข้ากับรถจนดังลั่นมาจากทางด้านหน้าของรถบัส ซึ่งนั่นก็ทำให้เราทั้งคู่สะดุ้งกันสุดตัวด้วยความกลัว ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะค่อยๆชะโงกหน้าขึ้นไปดูพร้อมๆกับผม เพื่อดูว่าต้นตอของเสียงนั่นมันคืออะไรกันแน่ ก่อนที่เราทั้งคู่จะรู้ว่ามันคือเสียงของคนขับรถ คุณกลับมาแล้ว เธอพูดด้วยเสียงสั่นๆ ตาของเธอตอนนี้เบิกกว้าง จ้องไปที่คนขับรถด้วยความกลัว ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าใบหน้าของเธอตอนนี้มันซีดเผือด ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมต้องเอ่ยปากถามเธออีกครั้งว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอไม่เห็นเหรอ เธอตอบผมเบาๆ สายตายังคงจ้องไปที่คนขับรถที่กำลังเดินกลับไปประจำตำแหน่งตรงหลังพวงมาลัยอย่างไม่ละสายตา นั่นทำให้ผมพยายามจ้องมองหาสิ่งที่ผิดปกติที่ตัวคนขับรถ แต่ไม่ว่าผมจะดูยังไง ผมก็ไม่เห็นว่าคนขับจะดูแปลกไปจากตอนแรกตรงไหนเลย จินพวกนั้นมันกินอารมณ์ที่รุนแรงเป็นอาหาร เธอบอกผม ถึงสิ่งที่เธอพูดมันจะฟังดูไม่ make sense เลยสักนิดสำหรับผม แต่เธอก็ยังคงพูดต่อไป และคนขับรถคนนั้นก็เต็มไปด้วยอารมณ์ด้านลบ สุดท้ายเธอก็ไม่ได้พูดอธิบายอะไรต่อ และนั่งอยู่เงียบๆแบบนั้น จนกระทั่งรถได้แล่นออกจากจุดนั้นในที่สุด หลังจากออกรถไปได้ไม่นานนัก อยู่ดีๆผมก็เห็นว่ามันมีไฟถนนอยู่ตรงข้างหน้าของเรา ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเราได้มาถึงเขตชานเมืองของปีนังแล้ว ผมถอนหายใจออกมาก่อนจะปล่อยตัวลงบนเบาะหลังจากที่นั่งเกร็งมานาน แต่ผมก็ต้องตกใจเมื่อผู้หญิงคนนั้นคว้าเอาสัมภาระทั้งหมดที่เธอพกติดตัวมาด้วยมาถือไว้ในมือ แล้ววิ่งตรงไปยังที่ประตูของรถบัสในทันที ปล่อยฉันลง เธอร้อง เอามือที่เต็มไปด้วยข้าวของนั่นทุบไปที่ประตูรถรัวๆอย่างแรง หยุดรถเดี๋ยวนี้ ปล่อยฉันลง ฉันจะลงตรงนี้แหละ การกระทำของเธอทำให้แม้แต่คนขับเองยังต้องประหลาดใจ แต่เรายังไปไม่ถึงบัตเตอร์เวิร์ธเลยนะ คำพูดของคนขับทำให้เธอหันกลับไปมองที่เขาแล้วจ้องด้วยสายตาราวกับว่าเขาเป็นผี ก่อนจะพูดตอบด้วยเสียงที่ดูเหมือนเธอใกล้จะร้องไห้เต็มทีแล้ว ช่างบัตเตอร์เวิร์ธเถอะ ได้โปรด หยุดรถและปล่อยให้ฉันลงไปเถอะ คนขับมองเธอด้วยสายตาขยะแขยงราวกับว่าเขากำลังมองคนบ้า ก่อนที่สุดท้ายเขาจะยอมชะลอรถจอดที่ข้างทางแล้วเปิดประตูให้เธอลง แต่ก่อนที่เธอจะลงจากรถไป เธอก็ได้หันกลับมามองที่ผมด้วยสายตาที่ยังคงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความวิตกกังวล พร้อมกับบอกกับผมว่า ถ้าเธอยังรักชีวิตของตัวเองแล้วก็อย่าอยู่บนรถคันนี้นานกว่าที่เธอจำเป็นล่ะ แล้วเธอก็รีบลงจากรถไปในทันทีด้วยความรวดเร็ว ปล่อยให้ผมรู้สึกมวนท้องไปหมดเพราะคำพูดทิ้งท้ายของเธอ มันทำให้ผมอยากจะลงจากรถตามเธอไปเลยล่ะ แต่ผมก็มีสติมากพอที่จะรู้ว่าในเวลาเช้ามืดแบบนี้มันไม่มีแท็กซี่ที่ไหนที่จะวิ่งมาทางนี้แน่ๆ อย่าว่าแต่กลางคืนเลย กลางวันก็อาจจะมีไม่ถึง5คันด้วยซ้ำ และผมก็ไม่ยอมเดินเป็นสิบๆกิโลเพื่อเข้าเมืองแน่นอน ยิ่งในสภาพที่ผมมีของเต็มไปหมดแบบนี้ด้วยยิ่งแล้วใหญ่ นั่นทำให้สุดท้ายผมก็ได้แต่นั่งอยู่บนรถ แล้วมองผู้หญิงคนนั้นค่อยๆห่างออกไปจนลับสายตาในที่สุด แต่มันอาจจะเป็นโชคดีของผมก็ได้ละมั้ง เพราะในที่สุดรถคันนี้ก็วิ่งมาถึงบัตเตอร์เวิร์ธอย่างปลอดภัยในตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นพอดี ผมแทบจะหลุดร้องไห้ออกมาเลยล่ะ ในตอนที่เท้าของผมได้แตะพื้นดินอีกครั้ง หลังจากเรื่องที่เจอมาตลอดค่อนคืน ก่อนที่จะตั้งสติแล้วกระโดดขึ้นเรือเที่ยวแรกไปยังเกาะปีนัง หลังจากซื้อตั๋วที่รอบนี้เป็นราคาปกติได้สำเร็จ ผมต้องขอบคุณเมย์และครอบครัวของเธอที่ทำให้ช่วงเวลาสั้นๆ บนเกาะปีนังของผมนั้น เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำและมีความสุขที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตของผม และหลังจากงานแต่งงานของเธอจบลง ผมก็เลือกที่จะเดินทางกลับบ้านด้วยรถไฟ ก็นะ ผมคงไม่กล้าที่จะเดินทางไปไหนไกลๆด้วยรถบัสไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยล่ะ ผมขอพูดตรงๆเลยนะว่าจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนขับรถคันนั้นกันแน่เพราะเขาก็ดูปกติดีทุกอย่างจากสายตาของผม แต่ผมก็ต้องช็อกเมื่ออีก 2-3 เดือนต่อมาผมก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนสะพานข้ามไปยังเกาะปีนังที่เพิ่งเปิดใช้งานได้เพียงไม่นาน ข่าวไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรชัดเจนนักนอกจากการที่รถบัสคันหนึ่งเกิดเสียการควบคุมบนสะพานที่ว่าในตอนที่ขับรถฝ่าพายุฝนก่อนจะพุ่งทะลุแนวกั้นจนตกลงไปในน้ำข้างล่าง โชคยังดีที่มีเรือหาปลาแล่นอยู่แถวๆนั้นพอดีและนั่นก็ทำให้ผู้โดยสารทั้งหมดบนรถคันนั้นรอดชีวิต จะยกเว้นก็แต่ คนขับรถ เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแหละ